การมองจากท้องฟ้าทศกัณฐ์เฝ้ามองนางสีดาอย่างเงียบๆจากที่สูงในป่าเงียบสงบมองเห็นความงดงามของนางที่สะกดทุกสายตาเขามีความปรารถนาและตั้งใจที่จะลักพาตัวนางมามาริบแรงร่างเป็นกวางทองขนาดใหญ่เดินผ่านกระท่อมของพระรามและพระลักษมนางสีดาเห็นกวางทองจึงรู้สึกหลงไหลและอยากจับมันมาพระรามจึงลุกขึ้นตามล่ากวางนี้การเตือนของพระลักษมพระลักษมเตือนนางสีดาว่าอย่าออกจากวงลักษมีเรขาซึ่งเป็นเขตปลอดภัยที่ได้ตั้งไว้เพื่อปกป้องนางแต่ท่านก็ไม่สามารถหยุดนางจากความปรารถนาที่จะเห็นกวางทองทศกัณฐ์ในคราบฤาษีแอบเข้ามาหานางสีดาในขณะที่พระรามตามล่ากวางทศกัณฐ์พูดจาโน้มน้าวให้นางสีดาออกจากเขตปลอดภัยโดยบอกว่ามีสิ่งที่สำคัญต้องทำการหลอกล่อและการหนีนางสีดาหลงเชื่อฤาษีปลอมและเดินออกจากวงลักษมีเรขาทศกัณฐ์จึงเปิดเผยตัวตนและจับนางขึ้นรถเหาะบินไปยังกรุงลงกาการกลับมาของพระรามและพระลักษมพระรามและพระลักษมกลับมาที่กระท่อมและพบว่านางสีดาถูกลักพาตัวไปแล้วพระรามตกใจและโกรธมากในขณะที่พระลักษมพยายามคำนวณสถานการณ์เพื่อหาทางตามหานางสีดา การขอความช่วยเหลือจากหนุมานพระรามขอความช่วยเหลือจากหนุมานหนุมานยินดีและอาสานำกองทัพวานรเพื่อช่วยในการตามหานางสีดาโดยการรบกับทศกัณฐ์และกองทัพยักษ์ในกรุงลงกาหนุมานวางแผนการต่อสู้และทำให้พระรามมั่นใจในความสำเร็จการสร้างสะพานข้ามทะเลหนุมานและวานรทั้งหมดเริ่มทำการสร้างสะพานข้ามทะเลเพื่อลุยไปยังกรุงลงกาเหล่าวานรทำงานร่วมกันอย่างแข็งขันด้วยความมุ่งมั่นเพื่อทำให้สะพานเสร็จทันเวลาก่อนที่ทศกัณฐ์จะเตรียมการรับมือพระรามและกองทัพวานรความมุ่งมั่นในการเตรียมการระหว่างที่สะพานถูกสร้างพระรามและพระลักษมเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่พวกเขาวางแผนเพื่อเข้าถึงกรุงลงกาโดยการเสริมทัพและกำหนดกลยุทธ์ในทุกรูปแบบขณะที่หนุมานดูแลสะพานและการรวบรวมกองกำลังวานรการเริ่มต้นศึกการต่อสู้ที่กรุงลงกาเริ่มขึ้นทัพของพระรามบุกเข้ามาถึงประตูเมืองทศกัณฐ์และกองทัพยักษ์เตรียมพร้อมรับการโจมตีโดยอินทรชิตบุตรของทศกัณฐ์เข้าร่วมการต่อสู้และมีการยิงศรนาคบาศเพื่อหยุดทัพพระรามศรเหล่านี้มาพร้อมกับพลังมหาศาลและทำให้พระรามและพระลักษมไม่สามารถต่อสู้ได้พวกเขาล้มลงหมดสติจนทำให้กองทัพพระรามตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากการต่อสู้ของกุมภกันกุมภกันน้องชายของทศกัณฐ์เข้าร่วมการต่อสู้และต่อสู้ด้วยความกล้าหาญเพื่อพี่ชายของตนในระหว่างการต่อสู้กุมภกันใช้พลังของตนเองในการโจมตีพระรามอย่างรุนแรงแต่สุดท้ายเขาถูกพระรามสังหารด้วยศรพรหมาสตร์ทศกัณฐ์แปลงร่างเป็นยักษ์สิบหน้าสิบมือทศกัณฐ์ที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆแปลงร่างเป็นยักษ์ที่มีสิบหน้าและสิบมือพร้อมกับพลังที่ทวีคูณเขาพร้อมที่จะต่อสู้กับพระรามอย่างดุเดือดโดยทศกัณฐ์ใช้พลังอำนาจทั้งหมดที่มีเพื่อโจมตีพระรามจากทุกทิศทางการต่อสู้ยืดเยื้อไปนาน พระรามตัดสินใจใช้ศรพรหมาสตร์ศรที่มีพลังทำลายล้างสูงเพื่อหยุดยั้งทศกัณฐ์และสังหารเขาทศกัณฐ์พยายามหลบเลี่ยงแต่สุดท้ายก็ถูกศรพรหมาสตร์เจาะทะลุและถูกสังหารลงในที่สุดทศกัณฐ์ล้มลงและกรุงลงกาล่มสลายทศกัณฐ์ล้มลงด้วยความสูญเสียหลังจากถูกศรพรหมาสตร์ของพระรามปรากฏการณ์นี้ทำให้กรุงลงกาล่มสลายทหารยักษ์และกองทัพของทศกัณฐ์แตกกระเจิงและเมืองที่เคยแข็งแกร่งกลายเป็นซากปรักหักพังการกลับมาของพระรามและนางสีดาหลังจากการต่อสู้เสร็จสิ้นพระรามและนางสีดาเดินทางกลับสู่อโยธยาการเดินทางกลับของทั้งสองเป็นสัญญาณของการสิ้นสุดของการต่อสู้และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีความสงบสุข